ค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้ย่าจะมาต้มไก่ ต้มป่า แกงป่าไก่ ย่าจะตั้งน้ำก่อนแล้วใส่เครื่อง อันนี้เป็น เครื่องแกง มีกระชายย่าก็จะใส่ไปพร้อมกันเลย กระชายใบมะกรูดพริกไทยสด แล้วก็ตะไคร้ ใส่ไปพร้อมกันเลยข่าด้วย ต้มแกงป่าไก่อ่ะ มีไก่อยู่หน่อยหนึ่งย่าก็เลยว่าจะ เดี๋ยวเอาเครื่องเอาพริกแกงก่อน อันนี้ย่าก็เอาพริกแกงมา พริกนี่พริกแกงคั่วนี่แหละ ใส่ไปหน่อยหนึ่ง เดี๋ยวจะปนพริกแกงใต้หน่อยหนึ่ง เพราะว่าย่าซื้อมาสองอย่างไง ใส่อย่างละหน่อยพริกแกงใต้เขาจะสีสวย จะทำให้น้ำแกงเราสีสวยงาม เนี่ยใส่ไปก้อนอย่างละก้อน แค่นี้พอแล้วเดี๋ยวเผ็ดแกงนิดเดียวเอง ย่าก็มะระที่ย่าหั่นไว้เมื่อวานย่าก็แช่น้ำเกลือเนี่ยย่าก็จะ ใส่มะระกับมะเขือเพราะว่ามันมีสองอย่าง ใส่มะเขือด้วย ใส่มะระด้วย มีสองอย่างก็จะใส่สองอย่างนั่นแหละ เดี๋ยวถ้าให้น้ำเดือดก่อนแล้วจะใส่ไก่ ย่าก็จะเอากะปิมาใส่หน่อย ก้อนเล็ก เพราะว่าพริกซื้อต้องใส่กะปิหน่อย ก็จะปรุงรสไปเลย ปรุงรสเลย เดี๋ยวทัพพีก่อน พริกคงจะเผ็ดน่ะ เครื่องแกงเยอะอยู่ ใส่น้ำตาลหน่อย เดี๋ยวพอน้ำเดือดใส่ไก่ก็กินได้เลย ใส่น้ำตาลสัก2 ช้อน ชูรสหน่อย ชูรสเนี่ยติด น้ำปลายังไม่ต้องใส่จะชิมก่อน เพราะว่าใส่กะปิไปแล้วเดี๋ยวเค็มเกินไป เพราะย่าไม่ค่อยชอบเค็มไง พอปรุงรสได้ที่ก็ใส่ เครื่องก็ใช้ได้เลยไง ผักเอาไว้ใส่ทีหลัง มะระไม่ขมเลยย่าแช่ เอาผักที่เก็บเมื่อวานนี่แหละมะระเก็บมา โอ้โหเผ็ด เอ้ยเผ็ด คงต้องเคี่ยวอีกหน่อย เดือดแล้ว ย่าจะใส่ไก่แล้ว ไก่ยังไม่ละลายเลย จะใส่ไปเลย เดี๋ยวก็ละลายไปเอง เพราะว่าหั่นแล้วล้างแล้ว ใส่ไปทั้งก้อนเลย ยังไม่ละลายเท่าไหร่ไง เดี๋ยวก็ละลายไปเองทั้ง มีเครื่องในด้วย ไก่เหนียววันเนี้ย แต่จะใส่ไก่ไม่เหนียวไป ไก่เนื้อไปชิ้นหนึ่ง มีไก่เนื้ออยู่ชิ้นหนึ่งใส่ไปเลย อยากก็จะใส่มะระไปเลย เพราะมะระมันจะสุกยากไง ใส่รวมไปเลย แช่น้ำเกลือไว้หั่น แช่น้ำเกลือไว้เมื่อวาน หม้อหนึ่งเต็มเลย มะเขือมีหน่อยนึงเอาไว้ใส่ทีหลัง ก็เดือดแล้ว ใส่น้ำปลาหน่อย อ่อนเค็มไปหน่อย ใส่สักกระบวยหนึ่ง <coughs> พอได้กลิ่นพริกกันจะไอ เดี๋ยวจะเลือกเนื้อให้หลานเขากิน ไม่รู้เขาจะกินหรือเปล่า ไม่กินก็ต้องกินอ่ะ เพราะว่าย่าจะไม่ทำใส่หมดไปเลยเหลือนิดเดียว ย่าจะทำอย่างเดียวไง เดี๋ยวชิมก่อน แล้วจะใส่มะเขือ ต้องเคี่ยวมะระอีกหน่อยมั้ง อร่อยแล้ว พอ ใส่พริกโรยหน่อย พริกแดงเนี่ย ใส่พริกหน่อย พริกสด โรยหน้าหน่อย จะได้หอมหอมพริก มีมะเขืออยู่หน่อยเนี่ย เดี๋ยวจะใส่ทีหลังเลย จะใส่พริกก่อนก็คือให้มันมีกลิ่นพริกไง นึกว่าจะเผ็ดก็ไม่ค่อยเผ็ดเท่าไหร่ เดี๋ยวลองชิมมะระที่ว่า ขมไหม มะระลูกหนึ่งต้นเองเราเอง ตักไม่ค่อยติดไง ไม่ขมเลย อร่อยเลยมะระ <coughs> ก็เดือด นานและสุกแล้ว ก็ ผักมะเขือมีหน่อยนึง ก็จะใส่เลย ใส่แป๊บนึงก็ใช้ได้ เพราะว่ามะเขือใส่นานไม่ได้ไง ใส่นานเดี๋ยวเขาเละ เดี๋ยวจะตักใส่ถ้วยกินแล้ว มีเครื่องในไก่2 พวง3 พวงมั้ง ไม่ได้หั่นนะ เดี๋ยวจะตักเนื้อแยกไว้ให้หลานเขาด้วย เพราะว่าเขาจะไม่กินไก่เหนียวไง ก็ ว่าเดือดอีกรอบก็ใช้ได้ละ ก็ใส่ใบกะเพราไปหน่อยหนึ่ง ไปเก็บกะเพรามาใส่แล้ว อันนี้ย่าก็ตักกินนะถ้วยหนึ่ง สุกเรียบร้อยแล้ว ใส่ใบกะเพราหน่อย กลิ่นจะได้มีแบบเครื่องแกง อันนี้ย่าคงจะมีแค่นี้ละค่ะ กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ย่าด้วยนะคะ แกงป่าไก่